ค่ะการ ทำไฟล์ สแกนจาก QR code นะคะ อย่างง่ายที่สุดก็คือ เข้าไปที่ ไดรฟ์เก็บงานของเรานะคะ อย่างเช่นอันนี้เป็น Drive SAR Drive SAR นะคะ ก็ไปที่ อันนี้เป็นไฟล์ประกาศโรงเรียนบ้านต้นจันนะคะ ก็ให้ไปที่ มันบังแป๊บนึงนะคะ ให้ไปที่ ไฟล์นะคะ แล้วก็ กดคลิก แล้วก็ไปที่เครื่องหมาย แชร์ประกาศโรงเรียนบ้านต้นจันนะคะ แล้วกดแชร์ แล้วไปที่การตั้งค่า ขั้นสูง ทุกคน ที่มีลิงก์สามารถดูได้ให้เปลี่ยนเป็น อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนนะคะเพราะมันเปลี่ยนอยู่แล้ว เปิดทุกคนที่มีลิงก์สามารถดูได้นะคะ แล้วก็กดบันทึก แล้วก็กด เสร็จสิ้น แล้วทีนี้เราก็ไปรับลิงก์นี้นะคะ โดยที่ กด เครื่องหมายนี้นะคะ ก็คือกดรับลิงก์ที่แชร์ได้ ซึ่งมันจะคัดลอกไปแล้ว เราก็จะได้ลิงก์แล้วเราก็ไปพิมพ์ใน Google หาคำว่า QR code นะคะ เลือกมาตัวหนึ่ง ซึ่งฉันจะเลือกตัวนี้นะคะ ก็คือตัวที่2แล้วก็ วางลิงก์ลงไปเมื่อกี้ที่เรา Copy มากดวางเลยนะคะ แล้วก็ มันจะได้ QR code ขึ้นมาแล้วก็ กด Save ตั้งชื่อไฟล์ ไฟล์ name ก็น่าจะตั้งชื่อว่า แล้วแต่เราเลยนะคะ เช่นของอาจจะเขียนว่า ของฉันเขียนว่าจุ๋มค่ะ แล้วก็กด Save ทีนี้ เราก็จะได้ QR code ไฟล์ค่ะ